ครับ
รถตู้สายรามหนึ่งครับกำลังจะนั่งกลับไปทำงานที่ดอนเมืองปรากฏระหว่างทางเธอเผลอหลับ
ครับ
แต่ที่น่าเจ็บใจไปกว่านั้นเธอบอกว่าหลังจากที่เธอรู้ตัวว่าโดนจับหน้าอกแล้วเนี่ยไม่มีใครช่วยเหลือเธอเลย
อืม
จนท้ายที่สุดคนที่ก่อเหตุที่ไปจับหน้าอกเธอ
อืม
หนีลงไปได้หน้าตาเฉยเธอถ่ายคลิปไว้ได้ครับไปดูครับ
อุ้ยพี่ทำไมเป็นคนแบบนี้คะ เดี๋ยวนะจับไปก่อนไม่ อุ้ย
อืม
ปล่อยให้ลงรถไปเลย
ครับ
เขาก็เลยบอกว่านอกจากเธอจะเสียใจว่าเธอโดนกระทำแบบนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ทำไมถึงปล่อยไปได้
คือมันมีจุดสังเกตอย่างหนึ่งคือรถตู้อ่ะก็ยอมจอด
ใช่
ทั้งทั้งที่เธอโวยวายแล้ว แล้วเธอก็ถ่ายคลิปอยู่ทำไมคนขับรถตู้ไม่เอะใจสักนิดนึงหรือคนที่นั่งข้างๆชายคนนี้ไม่บอกล่ะไม่จับไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม คือเธอบอกว่าบนรถตู้คันนี้เนี่ยมีผู้โดยสารอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า คนก็คือรถก็ค่อนข้างโล่ง
อืม
และในคลิปเนี่ยจะมีผู้หญิงเสียงท้ายคลิปเนี่ยจะพูดแทรกเข้ามาแย่จังเลยแย่จังเลยเป็นคุณผู้หญิงเหมือนกัน
อ่า
ก็อาจจะไม่กล้าที่จะทำอะไรมากแต่คนขับรถตู้ครับ
อืม
ถ้าเธอแบบเจออะไรไม่ดีแบบนี้แล้วแล้วเธอตะโกนเรียกร้องขอความช่วยเหลือแล้วจอดปล่อยมันไปทำไม
อืม
ทีมข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของโพสต์คือน้องอายน้องอายเป็นนักศึกษามรามครับเมื่อวานนี้เธอนั่งรถไปสอบที่รามหนึ่งตอนเช้าแล้วตอนสอบเสร็จก็นั่งรถตู้โดยสารฟิวเจอร์รามเพื่อที่จะกลับไปทำงานต่อที่ดอนเมืองตอน สิบเอ็ดโมงครับรถไม่แน่นเธอบอกว่าเธอเลือกนั่งริมหน้าต่างแถวสองสักพักมีผู้ชายคนนี้สวมกางเกงขาสั้นมาแล้วก็มานั่งข้างเธอเธอเผลอหลับไปครับพอระหว่างทางเธอหลับ มันมีอะไรมาที่แตะๆที่หน้าอกเธอก็เข้าใจว่าเป็นผมยาวก็คาดว่าเธอจะผมยาวเนี่ยนะฮะคิดว่าเป็นผมของเธอเอง
ครับ อืม
สักพักลืมตาเข้ามาโอ้โหมือทั้งมือเลยครับแตะที่หน้าอกของเธอเธอเลยลืมตามาแล้วก็โวยวายสุดท้ายก็เจอเหตุการณ์ตามคลิปที่เธอถ่ายไว้ครับ
มันบ่อยครั้งอะค่ะ ก็เลยลืมตาดูแล้วก็เลยเห็นมือเห็นมือผู้ชายอะค่ะ จับอยู่ที่หน้าอกเรา เราก็เลยเราก็เลยพูดว่าเฮ้ยพี่ทำอะไรอะแล้วทีนี้เขาบอกว่าไม่ได้ทำแล้วเขาก็เลยบอกบอกคนขับว่าพี่ครับเดี๋ยวจอดป้ายหน้านะครับหนูหนูก็เลยตะโกนบอกว่าพี่คะอย่าเพิ่งจอดนะคะเขาลวนลามหนูเขาเลยไปนั่งเบาะหน้าหนูก็เลยบอกพี่หนูก็เลยบอกคนในรถอะค่ะว่า พี่คะอย่าเพิ่งเปิดช่วยจับด้วยเขาลวนลามหนูแต่ว่าในรถก็ไม่มีคนช่วยอะค่ะถ้าถ้าสมมุติเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำจริงๆเขาจะหนีทำไมใช่ไหมคะพี่คืออันนี้เขาวิ่งเขาวิ่งหนีไปเลยอะค่ะค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะน่าจะไม่ไม่ใช่เผลอมาโดนเพราะว่ามันเบียดเราหลายครั้งมากค่ะ
ก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นผู้โดยสารด้วยกันผมก็เข้าใจได้นะฮะว่าถ้าเป็นคุณผู้หญิงเหมือนกันก็อาจจะไม่กล้าทำอะไรแล้วคนร้ายก็อยู่ใกล้ๆตัว
อืม ครับ
แต่สำหรับผู้ให้บริการรถโดยสารรถตู้
อืม
นะฮะน้องเขาเรียกร้องขอความช่วยเหลือแล้วว่าอย่าจอดอย่าเปิดแล้วคุณก็จอดแล้วก็ปล่อยคนร้ายไปแบบนี้ตอนนี้เธอแจ้งความไว้ที่สน.ลาดพร้าวแล้วนะครับเขากลัวว่าคดีจะเงียบไปกลัวว่ามองว่าเป็นคดีเล็กๆ
ครับ อืมอ่ะ วอนตำรวจนะครับตามคดีนี้ด้วยนะครับ
ครับ